คราวหนึ่งหลวงปู่หลวงได้กลับจากการเดินธุดงค์ทางภาคเหนือ โดยได้แยกทางจากหลวงปู่ตื้ออจรธรรมโม ซึ่งแยกไปพักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าสามัคคีธรรม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านกลับมาพร้อมกับพระอาจารย์น้อยสุภโร เพื่อมาช่วยหลวงปู่แว่นสร้างวัดป่าสำราญนิวาส โดยได้ไปพักปักกลดอยู่ในป่าช้า ห่างกันพอประมาณ พอตกค่ำเมื่อได้ทำวัดสวดมนต์กันแล้ว ต่างคนก็ต่างเข้าที่ภาวนาอยู่แต่ในกลดของตน ครั้นตกดึกก็ได้ออกมาจากกลด เพื่อมาเดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถ คืนนั้นเมื่อหลวงปู่หลวงเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็จะเดินกลับเข้าพักในกลด ได้เหลือบมองไปยังกลดของหลวงปู่แว่น ซึ่งปักอยู่ในป่าช้าเช่นกัน ก็ได้เห็นแสงสว่างเรื่อเรืองเรียงรายอยู่รอบกลดของหลวงปู่แว่น มองดูคล้ายกับว่ามีคนจำนวนมากมาจุดตะเกียงคนละดวง นั่งรายล้อมเพื่อฟังธรรมอยู่ในขณะนั้น แต่พอมองดูดีๆก็ไม่เห็นจะเป็นรูปเป็นร่างคน ก็คิดจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ด้วยสงสัยว่า ชาวบ้านพากันมาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆ หรือจะมาฟังธรรมก็ไม่ใช่เวลาที่ควร พอท่านก้าวเดินเข้าไปได้หน่อย แต่แล้วก็ต้องชะงักหยุดอยู่กับที่ ด้วยเห็นว่าหลวงปู่แว่นท่านกำลังนั่งสมาธิสงบเป็นสง่า อยู่ท่ามกลางดวงไฟแสงเรืองๆที่สว่างอยู่รายล้อม แต่เมื่อมองไม่เห็นใครท่านก็รู้ได้ทันทีว่า หลวงปู่แว่นท่านกำลังแสดงธรรมโปรดพวกเทพพยดาโดยทางสมาธิจิตอยู่นั่นเอง ท่านจึงไม่กล้าเข้าไปรบกวน ด้วยกลัวว่าจะทำลายสมาธิการฟังธรรมของพวกเทพพยดาเหล่านั้นนั่นเอง อีกพวกหนึ่ง ซึ่งมักจะมาปรากฏหรือแสดงให้รับรู้ว่าพวกเขาต้องการการช่วยเหลือก็คือพวกสัมภเวสีต่างๆหลวงปู่หลวงท่านว่าครั้งแรกๆที่มาอยู่วัดป่าสำราญนิวาส จะมีพวกวิญญาณมาขอส่วนบุญเยอะโดยเฉพาะพวกเปรตที่ท่านได้โปรดช่วยไปเยอะ หลวงปู่หลวงท่านว่า ภาคเหนือเปรตหลายที่สุด ปัจจุบันคงมีอยู่ไม่มาก พวกเปรตพวกสัมภเวสีต่างๆที่พ้นทุกข์หลุดจากภพภูมิที่เคยเป็นอยู่ได้ไปเกิดตามกำลังบุญของตนก็มีมาก แต่ก็ได้มีพวกใหม่มาทดแทนเพราะรู้ว่าหลวงปู่หลวงสามารถช่วยพวกเขาได้ ที่ถ้ำพระสบายก็มีพวกเทพยดามาก แม้แต่พวกที่มีความเป็นอยู่ในโลกทิพย์ เช่นพวกลับแล บังบด ยักษ์ และนาค ก็มีที่อยู่เป็นแดนเป็นสัดส่วนไป ล้วนแต่เป็นพวกสัมมาทิฏฐิไม่ทำร้ายผู้ใด ใครที่มีสัมผัสพิเศษ หรือได้ฌานทิพย์ ก็จะรับรู้และเห็นพวกนี้ได้ บางครั้งพวกเขายังแอบแฝงมาทำบุญปะปนกับชาวบ้านก็มี ซึ่งแตกต่างจากช่วงแรกๆที่หลวงปู่แว่นธนปาโล ท่านไปริเริ่มสร้างวัดที่นั่น ตอนนั้นพวกเขาคิดว่าท่านจะมาเอาสมบัติจึงหวงแหนและทำการขัดขวางแกล้งทำให้กลัว แต่เมื่อท่านได้ทำการแผ่เมตตาและเจรจาบอกกล่าวให้เข้าใจ พวกเขาจึงยอมและไม่เคยเกิดเรื่องราวใดๆขึ้นอีกเลย มีแต่จะขออนุโมทนายินดีรับส่วนบุญ เพราะกระแสแห่งเมตตาธรรมของพระที่ปฏิบัติกรรมฐานที่อุทิศแผ่ไปให้ ในงานพัฒนาวัดถ้ำพระสบาย พระภิกษุหลวงกตปุญโญในขณะนั้นได้ช่วยทำอย่างเต็มกำลังดังได้กล่าวมาแล้ว ตั้งแต่งานทำกุฏิพระ ทำทางขึ้นถ้ำและสร้างเสนาสนะอื่นๆ ในสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้ทันสมัยอย่างเดี๋ยวนี้ ต้องใช้เครื่องมือและเครื่องทุ่นแรงเท่าที่จะหาได้ ใช้ค้อนปอนทุบก้อนหินให้แตกบาง บางงานก็ต้องใช้แฉลงงัดก้อนหิน ต้องใช้กำลังแรงของพระเณรที่มีอยู่ทุกรูปช่วยกันทำงาน แรงงานชาวบ้านญาติโยมก็มีมาช่วยบ้างไม่กี่คน เพราะต่างต้องทำมาหากิน ทำงานเลี้ยงชีพตนเอง ทางวัดก็ไม่มีเงินจะไปจ้างเป็นค่าแรงงานเขา งานส่วนใหญ่จึงต้องทำกันเอง ใครไม่เป็นงานก็ได้เป็นได้ทำกันคราวนี้ ครั้งหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่หลวงกำลังช่วยพระเณรใช้แฉลงงัดก้อนหินก้อนใหญ่อยู่นั้น ก้อนหินเจ้ากรรมเกิดแตกออก ทำให้แฉลงดีดตีเข้าที่หน้าอกของท่าน ทำเอาท่านเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ที่หน้าอกรู้สึกแน่นและอึดอัดหน้าอกจนในที่สุดได้อาเจียนออกมาเป็นเลือดและมีไข้ขึ้น ท่านว่าได้รู้สึกเจ็บปวดที่หน้าอกอยู่ถึงสามปี ทรมานมาก ไข้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง จับไข้ไม่แน่นอน ไม่เป็นเวลา เนื่องจากต้องเดินบิณฑบาตลงดอยมา ไข้ก็ขึ้นจนหมดแรง แทบจะเดินไม่ไหว บางขณะหลังฉันภัตตาหาร ก็เกิดมีไข้ขึ้น จนรู้สึกไม่อยากจะฉันอะไร อยู่มาวันหนึ่ง เพราะมีอาการดังเช่นที่ว่ามานี้ หลวงปู่หลวงรู้สึกเบื่อหน่ายในร่างกาย ที่ต้องทนทุกขเวทนาอยู่เป็นประจำ จึงคิดที่จะทำลายชีวิตตัวเอง โดยการโดดลงเหวลงหน้าผาให้ตายไปเลย จะได้ไม่ต้องทนอยู่รับกรรม ทนทุกข์ทรมานทรกรรมต่อไป เพียงแต่ท่านคิดดำริอยู่ในใจ พลันก็ได้ยินเสียง ผู้ใดก็ไม่รู้ ท่านว่าคงเป็นเทวดาที่มากระซิบบอกที่ข้างหูว่า โอ้ ฆ่าตัวตายนี่ ตกนรกห้าร้อยชาติเนอ หลวงปู่หลวงพอได้ยินเสียงนั้นท่านก็มีสติระลึกได้ เกิดความรู้สึกนึกถึงบาปบุญคุณโทษ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาทันที ท่านได้มาทบทวนพิจารณา ถึงผลของอกุศลกรรมและกุศลกรรม ที่คนเรากระทำอยู่ทุกวัน ตามปกติหากเป็นคนธรรมดาย่อมเกิดมีทั้งกุศลและอกุศลคละเคล้ากันไป กรรมต่างๆนั้นย่อมให้ผลและส่งผลได้ จะช้าหรือเร็วก็เกิดขึ้นอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่าง ซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเราเอง กว่าเราจะเกิดมาเป็นคนนั้นยากแสนยากไม่ใช่ง่าย ยิ่งเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือพระสุปฏิปันโนนั้นก็ยาก ครูบาอาจารย์ที่ดีเราก็ได้พบแล้ว เราเองได้บวชได้เรียนมาแล้ว ย่อมน่าจะรู้ถึงกฎแห่งกรรมดีกว่าชาวบ้าน ตัวเราเคยให้คำอบรมสั่งสอนและชี้แนะ ให้ศรัทธาชาวบ้าน เขาทำแต่ความดี รู้จักรักษาศีลและภาวนา แล้วเรามาทำผิดเสียเอง ทำลายศีลโดยการฆ่าตัวตาย แถมยังไม่รู้จักภาวนาให้พ้นทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นกับสังขารร่างกายของเราเอง ก็เหมือนกับตัวเรานั้นไม่รู้จริง และจะสั่งสอนคนอื่นได้อย่างไร ท่านพิจารณาเห็นว่าร่างกายของตัวเรานั้นมันก็เป็นก้อนทุกข์อันหนึ่ง ถ้าไม่เห็นทุกข์อันเกิดในกายในใจเราเอง พระท่านว่าไม่เห็นธรรม ไม่เห็นโทษของการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย นี่เราเห็นทุกข์ของสังขารอย่างชัดแจ้งอย่างนี้แล้วนี่ มันเป็นทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ การฆ่าตัวตายใช่ว่าจะเป็นหนทางที่จะไปพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงได้ เป็นการหนีเพียงชั่วคราว แล้วก็ต้องกลับมาชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมอีก ถ้าไม่ใช่ในนรก ก็ทั้งสภาพที่เป็นคน หรืออาจในรูปของสัตว์เดรัจฉานก็ได้ กรรมมันติดตามได้ทุกขณะ ทุกหนทุกแห่ง เราทำกรรมอันใดไว้ ก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้นๆ จะช้าหรือเร็วเท่านั้น กว่าเราจะสร้างสมบารมีมาได้ จนมีโอกาสได้บวชในพระพุทธศาสนา ก็ต้องทำกุศลคุณงามความดี มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ต้องทำเรื่อยมา และเราจะมาทำลายชีวิตตนเอง โดยที่เรายังไม่ทันได้เห็นธรรม หรือบรรลุธรรมที่แท้จริง มิเสียเวลาเสียโอกาสเปล่าหรือ เกิดมาได้บวชเรียนแล้ว เสียชาติเกิดเป็นแน่แท้ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เมื่อมีสติคิดได้ดังเช่นนี้ ตั้งแต่นั้นมาหลวงปู่หลวงกตปุญโญก็ไม่เคยคิดสั้นทำร้ายชีวิตตนเองอีกเลย กลับมีความอดทนเข้มแข็งต่อเวทนาหรือทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ท่านจะไม่ปลิปากบ่นให้ใครได้ยิน แม้ในปัจจุบัน หากมีใครไปถามว่า ท่านหายเจ็บปวดที่หน้าอกหรือยัง ท่านก็จะตอบตรงๆว่า ยัง มันจะเจ็บก็เรื่องของมัน สังขารร่างกายของเรา เราไม่เจ็บด้วย แสดงว่าอาการเจ็บหน้าอกของท่านไม่ได้หายขาดไปเลย แต่ท่านไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไปกับมัน ท่านได้พยายามทำความเพียรต่อสู้กับเวทนาอย่างไม่ย่อท้อ ทางคณะศรัทธาญาติโยมเอง เมื่อรู้ว่าท่านเจ็บป่วยอย่างไร ต่างก็พยายามหาหนทางที่จะรักษาให้หายขาด แต่ผลของการรักษาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆ คงเพียงแต่ทำให้ท่าน มีอาการทุเลาดีขึ้นบ้างเท่านั้น แต่ไม่หายขาด มีอาการเจ็บที่หน้าอกเหลืออยู่บ้าง เช่นเดียวกับอาการเจ็บปวดหลังของท่านที่เคยเป็น หลวงปู่หลวงท่านบอกว่ามันเป็นกรรมเก่า เพราะท่านระลึกขึ้นได้ว่า ครั้งหนึ่งท่านเคยใช้มีดดาบฟันหลังสุนัขจนมันตายโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นท่านมีเจตนาแต่เพียงต้องการตีด้วยสันดาบ เพื่อเป็นการลงโทษและสั่งสอนมันเท่านั้น ไม่ได้คิดทำร้ายมันจนตาย แต่ด้วยความเผลอคิดว่าหยิบมีดดาบถูกทางแล้ว คิดว่าเป็นสันดาบ ซึ่งไม่คมและใช้ตีมัน แต่กลับกลายเป็นว่าได้เอาด้านคมมีดดาบตี หรือฟันถูกหลังสุนัขตัวนั้นจนตาย หลวงปู่ท่านต้องทำบุญอุทิศและแผ่เมตตาให้อยู่หลายปี จึงรู้สึกดีและหายไปในที่สุด หลังจากที่มีโอกาสได้พบได้ยิน ได้เห็นปฏิปทาและคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านต่างๆมาพอสมควร หลวงปู่หลวงก็สังเกตเห็นว่าครูบาแต่ละท่านย่อมมีนิสัยและจริตที่แตกต่างกันไป ต่างมีอุบายธรรมแม้แต่ในเรื่องเดียวกัน ปัญหาเดียวกัน ท่านเหล่านั้นกลับมีอุบายธรรมวิธีแก้ไขที่ไม่เหมือนกันบ้าง คล้ายๆกันบ้าง ทั้งนี้เป็นเพราะคนเรามีจริตนิสัยและพื้นเพที่มาต่างกัน อีกทั้งยังมีเรื่องของหนทางวิธีประกอบด้วยปัญญาของแต่ละคนไม่เท่ากัน ช่วงเวลาที่หลวงปู่หลวงได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำพระสบาย ก็ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดอยู่ปฏิบัติรับใช้พ่อท่านลีธรรมวโร ซึ่งได้แวะเวียนมาพำนักปฏิบัติธรรม ที่วัดถ้ำพระสบายอยู่บ่อยๆจึงพอคุ้นเคยรวมทั้งได้เห็นปฏิปทาและอุบายธรรมที่ได้ถ่ายทอดแสดงออกมาเพื่อเกื้อกูลต่อพระผู้ปฏิบัติด้วยกันพอนำมาเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆอย่างหลวงปู่สิมพุทธจาโรแล้วก็ได้พบความแตกต่างหลังจากที่ได้ทดลองปฏิบัติตามอุบายธรรมของท่านทั้งสองจนเกิดผลแล้ว ท่านเปรียบให้ฟังว่า อุบายธรรมของหลวงปู่สิมพาให้จิตสงบเกิดสมาธิได้เร็ว จนได้รับการยกย่องรับรองจากท่านพระอาจารย์มั่นว่า ท่านสิมนั้นเป็นผู้ทรงคุณมีปัญญาเลิศ ท่านนำพาหมู่คณะรอดแล้วแต่อุบายธรรมของพ่อท่านลีพาให้จิตสงบและเกิดปัญญาด้วย ท่านพ่อลีมีทั้งฤทธิ์ทั้งเดช ทั้งแนะทั้งนำในเรื่องของธรรมปฏิบัติ ท่านพ่อลีมักจะพูดว่าตัวเราไม่มีดีอะไรรูปก็ไม่สวยเสียงก็ไม่เพราะมีดีอย่างเดียวคือเมตตาคน ซึ่งหลวงปู่หลวงได้จดจำและนำคำพูดนั้นมาถ่ายทอดสอนแก่คณะศรัทธาญาติโยม ได้เก็บนำไปคิดเป็นข้อเตือนใจ ส่วนใครจะน้อมนำไปใช้จนเกิดประโยชน์หรือปัญญาก็แล้วแต่ความคิดและวาสนาของแต่ละคนส่วนตัวหลวงปู่หลวงเองนั้นท่านเคยปรารภว่า ท่านปรารถนามหาสติมหาปัญญา จึงได้พยายามศึกษาและเรียนรู้ในทุกๆเรื่องที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์และนำไปใช้ได้ โดยได้เพียรพยายาม ปฏิบัติกรรมฐานภาวนาและฝึกฝนตนเองจนเกิดเป็นมหาสติมีความรอบรู้และความทรงจำดีมาก แม้แต่ในวัยชราภาพ พอได้เวลาออกพรรษาหลวงปู่หลวง ที่แรกได้ตั้งใจว่าจะเที่ยวเดินรุกขมูลต่อไปในที่ต่างๆโดยจะไปพักอยู่ตามป่าช้า แห่งละไม่นานวันนักแค่เจ็ดวันแล้วก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆจะได้ไม่ติดญาติโยมหรือสบายเกินไป การเปลี่ยนที่ภาวนาอยู่เสมอช่วยทำให้มีความตื่นตัวด้วยความแปลกและยังไม่ทันชินต่อสถานที่แม้ในยามจาก พวกญาติโยมที่มาทำบุญด้วยก็ยังไม่ทันคุ้นเคยทำให้เกิดความผูกพันจนเกินไป ทำให้ง่ายต่อการเดินทางและการปฏิบัติอีกด้วยไม่ยุ่งยากดี แต่พอทำเข้าจริงๆก็ทำได้แต่เพียง ไปพักที่ป่าช้าบ้านขอเพียงแห่งเดียว ก็พอดีคุณนายกิมเหลียนกิ่งเทียนศรัทธาญาติโยมทางอำเภอเกาะคา ได้ตามมาพบและได้นิมนต์ท่านให้ไปช่วยสร้างอุโบสถและกำแพงที่วัดป่าสำราญนิวาสจังหวัดลำปาง หลวงปู่หลวงจึงต้องเดินทางกลับไปช่วยงานดังกล่าวอยู่ระยะหนึ่งก็ได้ข่าวว่าท่านพ่อหลีธรรมวโร แห่งวัดอโศการาม ได้จัดงานใหญ่ฉลองสมโภช ยี่สิบห้า ศตวรรษ ที่พระพุทธศาสนามีอายุครบ สองพันห้าร้อย ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยงานจัดให้มีขึ้นนานถึง สิบเก้า วัน ณ วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ หลวงปู่หลวงจึงได้ตั้งใจว่าจะไปร่วมช่วยงานดังกล่าวด้วย ซึ่งในงานนี้มีพระเถรานุเถระ ในสายวิปัสสนากรรมฐาน หลายรูปไปร่วมงานด้วย อาทิเช่น หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม หลวงปู่สิม พุทธาจาโร และหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เป็นต้น ก็ได้เดินทางล่วงหน้าไปร่วมงานนี้ก่อนแล้ว เมื่องานฉลองสมโภช ยี่สิบห้า ศตวรรษ ณ วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ผ่านพ้นไปแล้ว บรรดาพระเถรานุเถระ ต่างได้ทยอยกันแยกย้ายกลับสู่วัดที่มา ส่วนตัวหลวงปู่หลวงเองก็ได้เดินทางกลับมาทางภาคเหนือ เพื่อแสวงหาสถานที่อันเหมาะสมในการบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป ครั้นพอใกล้เข้าพรรษาก็ได้ตัดสินใจอยู่จำพรรษาที่วัดป่าสามัคคี อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งไม่ห่างจากวัดถ้ำพระสบายมากนัก คืออยู่ในเขตอำเภอแม่ทะนั่นเอง ปีนี้นับเป็นพรรษาที่เก้า แต่ช่วงก่อนจะเข้าพรรษา ท่านพ่อหลีได้จัดงานฉลองพระธาตุเจดีย์ ซึ่งท่านได้ร่วมกับคณะศรัทธาชาวบ้าน ช่วยกันสร้างขึ้น ภายในถ้ำพระสบายนี้เอง โดยท่านพ่อหลีได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุและพระบรมธาตุที่ท่านได้มามาบรรจุไว้ในเจดีย์องค์นี้ เพื่อเป็นที่สักการะของศรัทธาชาวพุทธทั่วไป หลวงปู่หลวงได้มาร่วมงานฉลองพระธาตุเจดีย์ครั้งนี้ด้วย ซึ่งตรงกับวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด ปีจอ และได้ยึดเอาประเพณีในการจัดงานทำบุญฉลองพระธาตุเจดีย์ที่ถ้ำพระสบาย ในวันนี้เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ในวันพระธรรมดา คือวันพระขึ้นแปดค่ำและขึ้นสิบห้าค่ำ ก็จะมีชาวบ้านไปปฏิบัติธรรม และทำการสักการะบูชาไม่ได้ขาด หลวงปู่หลวงกตปุญโญได้กลับมาพัฒนาวัดป่าสำราญนิวาสอย่างจริงจัง ในช่วงพรรษาที่สิบ คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นต้นมา หลังจากที่ท่านได้ออกจาริกธุดงค์แสวงหาโมกขธรรม ในหลายท้องที่หลายแห่งอย่างจริงจัง อยู่ระยะหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ท่านก็คิดจะกลับมาจำพรรษาที่วัดป่าสำราญนิวาสอย่างเดิม เพราะหลวงปู่แว่นท่านเคยได้ฝากให้หลวงปู่หลวงช่วยเป็นธุระดูแลทั้งสองวัด คือทั้งที่วัดป่าสำราญนิวาสและที่วัดถ้ำพระสบาย วัดป่าสำราญนิวาส ได้รับการยกฐานะขึ้นให้เป็นวัดอย่างถูกต้องสมบูรณ์เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่ก่อนหน้านั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็ได้ทำการวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอุโบสถ โดยคณะศรัทธาญาติโยม ได้เห็นพ้องต้องกันว่า ให้กำหนดสถานที่ก่อสร้างไว้ตรงบริเวณ ข้างกุฏิหลวงปู่หลังเก่าที่โยมอุบลบริราชได้สร้างถวาย และได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เรียบร้อยแล้ว พอวันถัดมาก็เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ ปรากฏมีแสงสว่างไสว พร้อมกับมีรอยเท้าซึ่งเข้าใจว่าเป็นรอยเท้าของพระอริยเจ้า มีขนาดยาวประมาณหนึ่งศอก อยู่ตรงบริเวณมุมซ้ายมือด้านข้างหน้า เมื่อหันหน้าเข้าอุโบสถของอุโบสถหลังปัจจุบัน ปรากฏการณ์นี้ได้เกิดให้เห็นอยู่สามวัน จนเป็นที่อัศจรรย์ใจของทุกคน เมื่อเป็นเช่นนี้ ทางคณะสงฆ์และหมู่คณะศรัทธาญาติโยมได้ประชุมกันอีกครั้ง เห็นสมควรว่าน่าจะเปลี่ยนสถานที่สร้างอุโบสถ จากที่กำหนดไว้เดิมเป็นบริเวณที่มีปรากฏการณ์อัศจรรย์นิมิตนั้นเกิดขึ้น ถือว่าเป็นนิมิตดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาเนรมิตบอกเป็นในใหม่ จึงได้ทำการก่อสร้างอุโบสถขึ้นมาตรงสถานที่แห่งนั้น ตัวอุโบสถมีขนาดไม่ใหญ่โตนัก ด้วยความจำเป็นของสภาวะเศรษฐกิจในยุคนั้น โดยมีศรัทธาเจ้าแม่บัวหอมอิสรากูลณอยุธยา พร้อมญาติมิตรเป็นกำลังสำคัญหลัก ทั้งโครงสร้างตัวอุโบสถก็ไม่ค่อยแข็งแรง ส่วนใหญ่พระและเณรจะทำกันเอง ตัวหลวงปู่หลวงก็ได้ลงมือลงแรงช่วยเขาด้วย ตั้งแต่การผสมปูนก่ออิฐและงานมุงหลังคาเป็นต้น ทำให้อายุการใช้งานไม่นานเท่าที่ควร แต่ก็ใช้งานมาได้กว่า สี่สิบ ปี อุโบสถหลังนี้เมื่อสร้างเสร็จก็ได้ใช้เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ภายในวัด และยังได้ใช้เป็นที่อุปสมบทพระภิกษุสามเณรในการต่อมาอีกหลายๆรูป เพราะในวันที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงปู่ก็ได้รับแต่งตั้งจากสมเด็จพระอริยวงศาคตชาญ สมเด็จพระสังฆราชจวน เจ้าคณะใหญ่ คณะธรรมยุต ในขณะนั้นให้เป็นพระอุปัชฌาย์คณะธรรมยุต ทำหน้าที่อุปสมบทพระภิกษุสามเณรมากมายหลายสิบองค์ หลวงปู่หลวงได้เคยบอกว่าท่านได้บวชพระมากกว่าอุปัชฌาย์องค์อื่นๆ ในสมัยนั้น เพราะตอนนั้นอุปัชฌาย์มีน้อยไม่เพียงพอ ท่านรับงานตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ จรดจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย ทำให้ระยะนั้นท่านไม่ค่อยมีโอกาสปลีกวิเวกออกธุดงค์เท่าใดนัก เพราะงานในหน้าที่ด้านต่างๆ เริ่มมีเข้ามามาก อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เช่น เครื่องพิมพ์ดีด ปากกา ยังไม่มีใช้ ต้องใช้ดินสอเขียนรายงานด้วยมือ ตอนนั้นได้ค่านิตยภัต หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซึ่งมีค่าพอสมควรในสมัยนั้น ครั้นอุโบสถหลังเก่าได้ชำรุดแตกร้าว จนในที่สุดคณะสงฆ์และกรรมการวัด ได้มีมติให้ทำการรื้อถอนและสร้างขึ้นใหม่ เป็นที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งในงานวันบูรพาจารย์ ได้มีการฉลองสมโภชอุโบสถเจดีย์และทำบุญครบรอบอายุ แปดสิบสอง ปีของหลวงปู่หลวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงวันที่ สอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำหรับงานออกแบบและการควบคุมการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่นี้ มีท่านพระครูไพบูลย์สุมังคโล เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ซึ่งท่านพระครูไพบูลย์นี้เคยบวชและอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสำราญนิวาสแห่งนี้มาก่อน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยมีหลวงปู่หลวงกตปุญโญ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านจึงมีความเคารพในตัวหลวงปู่หลวง และผูกพันกับวัดแห่งนี้มากพอสมควร